我是你的宝宝。
ตะวันนะคะ และข้างๆเราคือไอล่าค่ะ
สวัสดีค่ะไอล่าค่ะ เป็นดาราแล้วก็ไอดอลสาวนะคะ ยินดีที่ได้ร่วมงานกับพี่ตะวันนะคะ เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้วค่ะ อย่าลืมทำตามกฎด้วยนะคะ คุณไอล่า
ออมรู้สึกว่ามันแตกต่างตรงที่เหมือนกับ คือมันเป็น คือเขาออกแบบ character ให้มันแบบเหมือนเรา เหมือนพวกเรามากขึ้น คือคนนี้ก็จะมีความนิ่งมาก
อืม
แล้วก็คนนี้ก็จะมีความแบบ energy ล้นล้น มีความแสบ มีความอะไรอย่างนี้มากขึ้นค่ะ แล้วก็ความต่างมันคือเราสนิทกันแล้วนะคะ เราก็อาจจะไม่ต้องปรับจูนเรื่องความสนิทสนมเยอะ แต่อาจจะปรับเรื่อง character ของตัวละครมากกว่า แบบทำให้มันชัด ทำให้มันต่างจากเรื่องใจซ่อนรักค่ะ
อืมหลิงว่าความต่างอีกอันหนึ่งก็คือคือ นอกจากว่าเราแบบเคยร่วมงานใจซ่อนรักมาแล้วแล้วมันเหมือนแบบฉากแรกที่เราจูบกันบนเพดานอะมันเหมือนเราแบบเหมือนเคยจูบมาแล้วแต่ว่าจริงๆเราต้องแบบไม่เคยจูบมาก่อนมันก็ต้องปรับกลับไปว่าแบบเออต้องลดลงมาหน่อยเพราะว่าความสนิทของเรามันมันเกินตัวละครไปหน่อยก็ต้องลบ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 หน่อยค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ไม่ใช่เพดานนะดาดฟ้า
อ๋อดาดฟ้าใช่ <laughs> ตรงดาดฟ้าที่ที่แบบยิงปืนอ่ะที่มีเลเซอร์ที่บอกรักไอลานั่นแหละซีนนั้นตอนแรกแบบ
อืมที่แบบ
<laughs> จูบจูบไปแต่ว่าจริงๆมันต้องแบบไม่เคยจูบก็เลยก็เลย
อืมเป็นจูบแล้วเราแบบ
ใช่มัน <laughs> ก็เลยแบบเออต้องลดลดหน่อยค่ะ
จริงๆเหมือนยังไม่ผ่านการเวิร์กช็อปค่ะเรื่องนี้
อืม
คือณตอนเนี้ยเวลาที่อัดคือยังไม่ผ่านการเวิร์กช็อปเราก็เลยยังไม่แน่ใจว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนได้บ้างแต่เท่าที่ฟังพี่ผู้กำกับมาก็คือพี่นายบอกว่าให้เป็นตัวเราเลยค่ะ
สำหรับหลีนะคะน่าจะขบวนความคิดแล้วก็การกระทำของตัวละครจะต่างกัน เช่นสมมติเอ่อตัวละครตะวันอาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนสังเกตการณ์ทุกอย่างแล้วก็เก็บไว้ในใจแล้วถ้าไม่ถึงขั้นสุดอาจจะไม่พูดแต่ของพี่หมอจะแบบมันขั้นกว่าหมายความว่าเขาจะมีเขาจะมีความแบบ control มีความเป็นเป็นผู้มีอำนาจมากกว่า
อืม
ใช่
แล้วเหมือนพี่หมอเขาเป็นอะไรเขาจะแสดงออกเลยนะ
ใช่อาจจะคุมบางครั้งก็หลุดหลุดคุมคุมไม่ได้แต่อันนี้ก็จะมีความแบบกุ้มกลิ่มมีความแบบเก็บในใจมากกว่า
อืม สำหรับออมออมคิดว่าในใจซ่อนรักอ่ะเอิญเขาจะมีความเด็กกว่า แล้วก็มีความหวานมีความแบบ sweet แบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบ soft มากกว่าแต่ว่าสำหรับในตัวไอด้า ไอด้าเขาจะมีความเปรี้ยวมีความแบบกล้าพูดกล้าแสดงออกมีความอะไรอย่างงี้มากกว่าน้องเอิญอาจจะกล้าแสดงออกแค่กับพี่หมอนะอะบางทีสมมติแต่ว่าแบบไอร่าคือแบบเขาแบบไปขั้นกว่าแล้วอ่ะเขาเป็นไอดอลที่แบบกล้าเต้นกล้าร้องต่อหน้าคนอื่นซึ่งบางครั้งตัวออมเองก็ยังไม่กล้าทำเลยอืมเขาจะมีความมั่นใจสูงมากแล้วก็เปรี้ยวมาก
เออ เป็นคน ขี้อ้อน
ก็
ใช่เป็นคนขี้อ้อนมากๆแล้วก็ นิสัยน่ารัก
ครับผมขี้อ้อนอยู่ละครับ
<laughs>
ฮะแน่
อย่างนั้นเลย อย่างนั้นเลยแล้วก็แบบ take care ดูแลเอาใจใส่คนรอบข้างค่ะ แล้วก็ชอบนอน สุด
ของพี่หลิงหลิงเหรอออมคิดว่าพี่หลิงหลิงอะเป็นคนที่นิ่งมากแล้วก็แบบ emotional stable สุดๆคือแบบ
ๆอืม
คือออมว่าเขาเป็นแบบผู้ใหญ่มากเขามีความ mature มากอะ
ต้องบอกเลยว่าใครที่ทำให้หลิงโมโหได้นี่คือสุดยอดนะคะ
อืม แล้วก็ อืมชอบ take care ผู้อื่นรู้สึกว่าอยู่กับพี่หลิงแล้ว เหมือนมีคนดูแล
อืม ถ้าเป็นผู้กำกับเหรออยากให้ น้องออมน้องออมน่าจะอยากได้บทที่แบบท้าทายกว่านี้หมายถึงว่าแบบ น่าจะ
You know me linglingkwong you know me
<laughs> แต่ตอนแรกเธออยากได้เป็นผีอ่ะงั้นเอาเป็นผีที่ emotional สุดๆแล้วก็ดีไปมันมีปมแบบว่ามีความรักกับ
feel flashback feel flashback
ใช่ที่แบบรักรักมนุษย์คนหนึ่งที่แบบ
เออ
ทำยังไงถึงกลับไปแบบได้เจอได้รักอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายไม่ได้รัก
อ่ะ ผู้เขียนบทคะ
ฟิล
เราได้พล็อตจากหลิงหลิงคองแล้วนะคะอย่าลืมเขียนและเอาออมและหลิงไปเล่นนะคะ
เออใช่เธอเธอเธอบ้าง
คำถามมีอยู่ว่าอะไรนะ
ถ้าเธอเป็นผู้กำกับอ่ะเธออยากให้ฉันเล่นบทอะไร
อ๋อ ของพี่หลิงหลิงอ่ะออมอ่ะอยากให้พี่หลิงหลิงเล่นบทแบบ เป็นคนจนอ่ะ คือพี่หลิงหลิงอ่ะเป็นคนที่
จันทรก็จนนะจริง
<laughs> ใช่แต่กดไม่ลงอ่ะคือคือมันจะมีละครอยู่เรื่องหนึ่งชื่อหนึ่งในร้อย My Cherry Amore
ๆเออ My Cherie Amour
ใช่ ไหม ซึ่งพี่หลิงหลิงอ่ะเล่นเป็นจันทรแล้วคือพี่หลิงหลิงไม่เหมือนคนจนเลยคือออมอ่ะยังไม่ได้เริ่มดูใช่ปะแล้วออมมาไปดูอ้าวพี่หลิงหลิงเขาเป็นคุณหนูคุณนายเหรออ้าวเป็นคนจนเป็นคนจนดูได้ไม่ได้ดูจากหน้านะดูจากบ้าน
ใช่ดูดูจากที่อยู่อาศัย
ฉันเพิ่งรู้ว่าหลิงหลิงเป็นคนจนตอนตอน
ตอนไหน
ตอนมาดูบ้านจันทร คือแบบความ
อ๋อ บ้านไม้อ่ะ
บ้านใหม่คือทรงผมและการแต่งหน้าน้อยและการแต่งตัวไม่ได้ทำให้ไม่ได้ทำให้เขาดูจนลงเลย
แต่งชุด ใช
ซึ่งมันเป็นความสามารถพิเศษของหลิงหลิงเขาเรียกกดไม่ลง
่ <laughs>
เป็นบทบาทใหม่ๆที่พวกคุณไม่ควรพลาด
อบอุ่นหัวใจ อ๋อ กอดไง
ใช่ we always hug
กอด ใช่กอดให้กำลังใจ
อืม
กอดหมาไง
จริง กอดหมาค่ะใช่แต่จริงๆจะบอกว่าช่วงนี้ก็แอบจัดการไม่ได้นิดหน่อยระหว่างแบบเรื่อง
กอดหมาอยู่บ้าน
เรื่องเรียนเรื่องงานแล้วก็เรื่องงาน
อืม
แล้วก็เรื่องงาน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 คือตอนนี้กลายเป็นว่าแบบ
อื ม
เหมือนทุกอย่างมันแบบผสมกันหมดเลยแล้วก็พยายามหาทางรีแลกซ์อยู่ซึ่งหายังไม่เจอเลย
อืมเหมือนกัน
ถ้าพี่หลิงมีวิธีก็บอกด้วยนะ
พี่ก็กำลังตามหาวิธีนั้นอยู่
ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราเนอะด้วยนะคะสู้
ก็พยายามหาใช่สิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองแล้วแหละ
ๆก็คือกอดหมา
ก็คือกอดหมา ใช่
กอดนี่ค่ะ
<laughs> วันนี้เป็นหมาน้อยนะวันนี้เป็นหมาน้อย
เอ้ามันหมาน้อยทุกคนกัน
เออเธอเป็นหมาน้อย
เธอจะขี้อ้อนฉันบอกให้
หมาน้อยทุกวันโอเค safe zone แบบเพื่อนล่ะคะหลิงคิดว่า safe zone แบบคนรักอะเราจะสามารถ ปล่อยได้มากกว่าเพื่อน เยอะกว่าเขาเรียกว่าอะไรหมายถึงว่ามันจะมีความ เป็น ครอบครัวมากกว่ามีความเป็นแฟมิ family มากกว่าคนรักมันจะ
อืม
เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งครอบครัวแล้วก็เป็นทั้งคนรักได้อะ นึกออกปะ
น่ารักอ่ะอืม่
เออใช
สำหรับออมสำหรับเพื่อนกับคนรักจริงๆก็คือไม่ต่างกันเท่าไหร่แต่แค่ ออมรู้สึกว่าคนรักต่างกันตรงที่เขาเหมือนคนในครอบครัว
ใช่
และเราสามารถเล่าทุกเรื่องให้เขาฟังได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะจัดเรา
อืมแล้วเขาก็เราก็เขาก็จะพร้อมเข้าใจ เขาจะพร้อมเข้าใจแล้วก็ดึงเราขึ้นหมายถึงว่าจะหาทางออกช่วยเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือน พอเราปรึกษาเขาจะมีวิธีแบบ วิธีทำเรื่องใหญ่ให้เป็นเรื่องเล็กแล้วก็เรื่องเล็กก็คือเป็นไม่เป็นเรื่องเลยอย่างเงี้ยคือแบบมันจะทุกอย่างมันจะง่ายไปหมด อืมไม่ต้องผ่านกระบวนการคันคิดเยอะและเป็นตัวเองได้มาก
อืม อืม
อ๋อคิดออกพี่หลิงหลิงชอบตักข้าวให้เวลาอยู่บนโต๊ะอาหารใหญ่ๆคือบางครั้งพอเรากินข้าวกับคนเยอะๆอะเราก็จะแบบมีความเขินอายในการจะแบบตักข้าวอะไรเงี้ยพี่หลิงจะเป็นคนแรกที่อาสาสมัครในการตักข้าว
ไม่เพราะว่าหลิง
และฉันก็ไม่ต้องกลัวหิวอีกต่อไปนะคะในการกินข้าวโต๊ะใหญ่
อ้อมแบบอันนี้ไงไม่ค่อยกินพี่ก็เลยตักให้อากินเยอะๆนะลูก
ฉันเป็นลูกเธอเหรอ
<laughs> ใช่
我是你的宝宝
เอ้ยเดี๋ยวนี้รู้เยอะแหละไม่ได้ละเปล่าเปล่ารู้เยอะ
รู้ยัง 我是你的朋朋友朋友
โอ้ เออโอเค ก็สำหรับออมเหรอออมก็จริงๆมีหลายอย่างนะที่ทำให้รู้สึกอุ่นใจอ่ะก็ หนึ่งในนั้นเหรอ เวลาแบบเราเรา ทำอะไรผิดพลาดหรือว่า เราแบบ เหมือน คือคือน้องออมจะชอบพูดว่าแบบเออไม่เป็นไรค่ะเจเจอะไรอย่างเงี้ย
อื
เออซึ่งมันแบบน่ารักมาก
ม I love you ลิงลิง
เอออันนี้ก็อันก็อีกอย่างหนึ่งชอบพูดว่า I love you ลิงลิง
แต่ต่างกันเจ็ดปีนะแต่เรียกเขาลิงลิง
ใช่
โทษค่ะพี่
แต่
คือหนูแบบหนูสนุก
ไม่แต่ลิงแต่ลิงก็ไม่ได้รู้สึกว่าห่างกันเจ็ดปีไง
จริงเหรอ
ใช่ ก็จะมีความรักที่ถูกเปิดเผยไม่ได้ แล้วก็จะมาแชร์กันหมายถึงว่าเวลาเราอยู่ด้วยกันนะจะชอบพูดเรื่องส่วนตัวนิดนึง
อืม
เออแต่บอกไม่ได้นะคะ
แต่บอกไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นความลับระหว่างเราสองคน
แต่บอกไม่ได้นะคะ ใช่
แล้วเราก็เมาส์กันให้แฟดเลย <laughs> เวลาเราอยู่กันสองคนไม่มีทีมงานอยู่รอบๆเราก็จะแบบ อย่างนี้
ใช่
นิ่งๆครับ วันนี้ผมอยากกลับบ้านไปนอนจังเลยครับผมไม่อยากไปไหนต่อแล้วครับ
นี่เป็น introvert อยากกลับบ้าน
โอ้ยช่วงนี้ผมอยากไปกลับบ้านจังเลยครับ
เดี๋ยวเจ๊พากลับเดี๋ยวเจ๊จะ เสร็จงานจะรีบเสร็จงานแล้วก็รีบให้กลับบ้านนะ มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ที่หลิงรู้สึกว่าหลิงอยากเรียนรู้จากน้องออมตลอดก็คือการที่นางเอามือขึ้นมาแล้วก็ลงมาแล้วก็ร้องไห้เลย
คือเราอ่ะ
ไม่เขาเป็นคน
ใช
emotional แล้วแล้วหลิงเชื่อว่าเขาเป็นคนที่แบบเหมือนเชื่ออะไรง่ายอ่ะหมายถึงว่าแบบสามารถ
่
deep ลงไปเลยอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่า
เชื่อคนง่าย
ใช่ไม่หมายถึงหมายถึงว่าหลิงคิดว่าเธอน่าจะเป็นคนที่ใช้อารมณ์นำเหตุผลมากกว่า
ใช่ ใช่
เธอก็เลยสามารถแบบ จริงๆแล้วหลิงอยากศึกษาสิ่งนี้มาก
คือสิ่งนั้นนะมันคือการที่อะสมมติอันนี้เราอยู่หลังหลังมือตัวเองนะก็คือเราฟังบีฟใช่ปะ
ๆเขาแหวก
เราฟัง brief ฟัง brief แล้วสมมติว่าเราก็ขึ้นไปแล้วก็ทำหน้าตาหน้าเกลียดแบบ
อือฮะ
อย่างเงี้ยแล้วน้ำตามันก็จะไหลออกมาเอง
เนี่ย โคตร Amazing คุณผู้ชม
แต่มันน่าเกลียดแล้วมันก็เลยปิดต้องปิดเอาไว้ไม่งั้นเราจะไป อย่างเงี้ยข้างนอกมันไม่ได้แล้วก็เลยต้องใช้มือปิดเอาไว้หรือไม่ก็แบบใช้วิธีแบบห่อตัวเอา
อืม อ๋อมันจะทำให้รู้สึกอึดอัดใช่ไหม
เออไม่ไม่ไม่รู้ว่าแต่ห่อตัวแล้วมันเศร้าๆอ่ะก็เลยห่อ
ใช่ใช่มันจะมันทางการแสดงมันก็จะแบบทำให้รู้สึก
เออมัน
อึดอัดหดหู่อะไรอย่างเงี้ย
เออมันรู้สึกหดหู่ใช่ใช่ใช่ก็ทำไปเลย
ใช่ น้องออมอะมีบ้างไหม
ของหนูหรอ
ของเจเจน่าจะไม่ค่อยมีอะไร
คือของเจเจอะออมรู้สึกว่าเขาอะเล่นเป็น character นิ่งๆได้อย่างเป็นธรรมชาติโดยที่ไม่ดูแข็งทื่ออะคือคือบางคนจริงเพราะเขารู้สึกว่าบางครั้งถ้าเกิดว่า character เรานิ่งๆอะ ค่ะน้องเอิญ มันก็จะแบบมีเส้นบางๆระหว่างนิ่งกับแบบเล่นไม่เป็นธรรมชาตินึกออกปะแต่เขาสามารถทำให้มันเป็นธรรมชาติได้แล้วแบบเหมือนเป็นตัวเขาเลยซึ่งตัวเขาเองก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ <laughs> คือนิ่งเป็นคนนิ่งอืม
หรอ
Amazing talent
<laughs> Amazing Thailand ไหม
Amazing talent
โอเค
ของพี่หลิงเป็นอะไรคะ
ของพี่เป็นพบรัก
ของออมเหรอคะ เพื่อนเล่นอย่าเล่นเพื่อนค่ะ ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่น
อ๋อ
อย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมเดี๋ยว
ของหลิงน้องยังไงนะ
คนอื่นเขาจะคิดมากคิดไปไกลนะคะ
อ๋อ
ไม่ใช่แค่กับฉันนะ
แล้วหลิงร้องยังไงอ่ะ
ฉันชอบเธอบอกรัก
อ๋อ ฉันชอบเธอบอกรัก
เธอทุกครั้งที่ได้สบสายตา เธอรู้ไหมฉันชื่นชมคุณทุกครั้งที่หันมา
เพิ่งร้องมาลืมละพบรักค่ะ
ลุคสุดท้ายค่ะลุคนี้
หลิงอ๋อ ชอบลูกนี้
แต่ตอน ชอบลุคเนี้ยเอาเป็นว่าลุคเนี้ยเป็นลุคเท่
เออลูกนี้ละกัน
เอาว่าชุดแรกก็เข้ากับพี่หลิงดีนะคะ เป็นชุดที่ดูชิลๆแล้วก็มีแบบเสื้อคลุมทับอย่างเงี้ยพี่หลิงชอบอ่าพี่หลิงชอบใส่เสื้อคลุมอะไรอย่างเงี้ย
ชุดแรก อ๋อ อ๋อเอ้ยแต่ว่าจริงๆอ่ะน้องน้องน้องใส่ขีเผาก็สวยนะ
กี่เพ้าอ๋อฉันจะเป็นสะใภ้จีน
สโตยเผาแล้วเนี่ย
สำหรับหนูเป็นกี่เพ้าใช่ไหม
สวย ใช่
สำหรับพี่เป็นชุดแรกดูชิลๆมีแบบเสื้อคลุมดูเป็นพี่หลิงหลิง ถ้าอยากมีโอกาสได้แต่งเหรอคะก็น่าจะแต่งเป็นแต่งเป็นผี
คนปราบผี
นี่คนป่าบผีน
คนปี่ราบผีโอเค
ผี คืออยากเป็นผีมากไม่รู้เป็นอะไรเป็นแบบความฝันวัยเด็กอยากเป็นผี
โอเค
สี่ปีเดียว
สิบปีน้องออมเท่าไหร่อ่ะแต่งงาน
แต่งงาน สามสองเราเล่นมันเร็วไปปะเดี๋ยวก็แต่งแล้วกัน
สามสอง สามสองก็สามสามเองอ่ะ สามสามก็อาจจะแต่งงานแล้วนะสำหรับน้องออมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ทำไมอ่ะแล้วเจ๊เอาอะไรมายืนยันเจ๊อย่างมามูมูจับมูสัว
ก็รู้ เจ๊เจ๊ยืนยันไม่ได้หรอกแต่ว่าเจ๊คิดว่าเป็นอย่างนั้น
แล้วเจ๊อ่ะ
<laughs>
อีกสิบปีเจ๊ทำแหละ
อีกสิบปีเจ๊ก็ยังทำธุรกิจเหมือนเดิม
แหมเจ๊ก็น่าจะต้องแต่งงานนะตอนนั้นน่ะ
เจ๊เป็นเจ๊เป็น working woman ที่อยู่กับไอชาชิวกับเต้าหู้
เอาแล้วเจ๊จะรู้ได้ไงว่าผมแต่งงานหรือไม่แต่งงาน
<laughs> ไม่รู้
เปล่านะคะ อยากสร้างบ้านให้พ่อแม่ค่ะ
ว้า
แล้วก็อยากเลี้ยงหมาอีกเป็นเพื่อนอุนิ
ย เป้าหมายเล็ก ใช่ไหม
feel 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 แบบปล่อยจอยชีวิตใช้ง่าย
เป้าหมายเล็กตอนนี้ก็คือแบบซื้อบ้านถือว่าเป้าหมายเล็กไหมเพราะทุกวันนี้แฟนคลับก็บอกรีบซื้อบ้านรีบซื้อบ้านตลอดจนทุกคนรู้แล้วว่าหลิงอยากซื้อบ้าน
ๆเกิน
เกินเดอะเกินมากๆมีไหมก็รู้สึกว่าพอแฟนคลับเยอะขึ้นงานก็หลากหลายมากขึ้น
ใช่
ก็ได้ ไปหลากหลายประเทศ
อืม ได้แบบไปหลาย ๆ ที่มากขึ้น เจอคนมากขึ้น รู้จักคนเยอะขึ้น การใช้ชีวิตก็ต้องใช้อย่างระมัดระวังมากขึ้น
ก็ถือว่าเปิดหูเปิดตา ค่ะ
อืม มีเยอะแยะเลย
ม
อยากจะบอีกว่าขอบคุณนะคะที่คอย support พวกเราค่ะ แล้วก็ เราว่าแบบพวกเราน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าแบบพวกเรารักกันมากแค่ไหนค่ะ ก็หวังว่าเราจะอยู่แบบนี้ด้วยไปด้วยกันไปนานๆค่ะ
อืม อืมก็ดีใจมากที่ ที่ยังอยู่ด้วยกันจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ แล้วก็ดีใจด้วยที่เราสามารถ inspire someone
อืม
ใช่แล้วก็หวังว่าพวกเราก็ยังคงเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันของพวกคุณนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่หวังเลยหวังว่าทุกคน ที่ได้มารู้จักเราเนี่ยมีความสุขค่ะ อยากให้ทุกคนมีความสุขเยอะๆ
อืม อืม
I love you guys 我 爱你们。
thank you 爱你บ๊ายบาย